นี่คือเนื้อหาที่คุณให้แปลงเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว รถ Mitsubishi Xpander รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้มาถึงเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถ MPV ยุคใหม่ผสมผสานการออกแบบที่โดดเด่นเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสามารถในการใช้งานในชีวิตประจำวันเข้าไว้ในแพ็กเกจเดียวที่ยากจะปฏิเสธ ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะรู้ได้ทันทีว่า Mitsubishi ก้าวกระโดดไปอีกขั้นในด้านแนวคิดการออกแบบ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยวดุดันมากขึ้น ประกบด้วยไฟหน้าเล็ดทรงเพรียวที่ให้บุคลิกมั่นใจและทรงพลังบนท้องถนน เส้นสันที่คมชัดตลอดตัวถังประกอบกับสีตัวถังใหม่สุดสะดุดตาอย่างสีแดง ทำให้รถโดดเด่นไม่ว่าจะจอดอยู่ที่บ้านหรือวิ่งบนถนนในเมือง เส้นสายตามหลักอากาศพลศาสตร์ไม่เพียงแต่เพิ่มความสวยงาม แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและเสถียรภาพในการขับขี่ ทำให้ทุกการเดินทางราบรื่นและสนุกยิ่งขึ้น เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร Xpander รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จะต้อนรับคุณด้วยบรรยากาศที่หรูหรากว่าที่คาดไว้สำหรับรถ MPV เน้นครอบครัวการจัดวางภายในออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ใช้วัสดุคุณภาพสูงและการตกแต่งที่ประณีต พื้นผิวสัมผัสนุ่มเบาะหนังเย็บตะเข็บตัดสีและการตกแต่งด้วยโครเมียมอย่างมีรสนิยม ทำให้ห้องโดยสารมีบรรยากาศพรีเมียม เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อความสบายในระยะทางไกล การจัดวางเบาะที่ปรับเปลี่ยนได้อย่างยืดหยุ่นช่วยให้คุณปรับพื้นที่สำหรับผู้โดยสารหรือสัมภาระได้ง่าย เมื่อพับเบาะแถวที่ สาม ลงพื้นที่บรรทุกจะกว้างขวางเพียงพอสำหรับกระเป๋าเดินทาง ของใช้ประจำวันหรืออุปกรณ์สำหรับทริปพักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์ ทุกดีเทลในห้องโดยสารสะท้อนถึงความตั้งใจของ Mitsubishi ที่ผสมผสานความสะดวกสบายกับความสามารถใช้งานจริง เทคโนโลยีเป็นหัวใจหลักของ Xpander ใหม่จุดเด่นคือหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ความละเอียดสูง รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อให้คุณเชื่อมต่อได้ทุกที่ การใช้งานเมนูรวดเร็วและเข้าใจง่าย ให้คุณเข้าถึงระบบนำทางเพลงและการตั้งค่ารถได้อย่างราบรื่น มาพร้อมจอแสดงผลผู้ขับแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลชัดเจนและปรับแต่งได้ตามต้องการ ไฟ ambient เพิ่มบรรยากาศภายในรถพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งและแท่นชาร์จไร้สายช่วยให้ทุกอุปกรณ์พร้อมใช้งานตลอดการเดินทาง ระบบเสียงที่อัปเกรดให้เสียงสมจริงและเต็มอิ่ม เหมาะสำหรับการฟังเพลงโปรดระหว่างเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Xpander รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มอบความสมดุลระหว่างความประหยัดและสมรรถนะ ภายใต้ฝากระโปรงติดตั้งเครื่องยนต์ที่ตอบสนองฉับไวและส่งกำลังเรียบเนียน ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองที่การจราจรหนาแน่นหรือออกทริปกับครอบครัว ช่วงล่างถูกปรับจูนเพื่อความนุ่มนวล ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีพวงมาลัยแม่นยำเพื่อความมั่นใจในการควบคุม ความประหยัดน้ำมันยังคงเป็นจุดแข็ง ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับครอบครัวที่ต้องการเดินทางไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย วิศวกรรมของ Mitsubishi ยังรับประกันความทนทานรองรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลได้อย่างสบายใจ ด้านความปลอดภัย Mitsubishi ให้ความสำคัญเสมอและ Xpander ปี สองพันยี่สิบหก ก็ยกระดับขึ้นอีกขั้นมาพร้อมชุดระบบช่วยขับขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดบอด และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาให้ภาพชัดเจนรอบตัวรถทำให้การจอดและการขับในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย โครงสร้างตัวถังแข็งแรงพร้อมถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งและ